สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ ผมเป็นเกษตรกรไทยใจสู้ วันนี้ผมจะพาพี่น้องมาดูมะเขือเทศผมนะครับ เพราะว่าวันนี้วันที่ 2 แล้วผมไม่ได้ลงมาดู มีงานหลายพี่น้องเอ้ย เป็นดอกคักขนาดครับพี่น้องเอ้ย สวยงามมากเลยครับพี่น้อง สังเกตดูครับ เพิ่นจะออกหมากเลยครับพี่น้อง ออกหมากออกผลแล้ว ในบริเวณนี้ แถบนี้ผมยังบ่ทันได้ตกแต่งกิ่งเพิ่นเนาะครับพี่น้อง สังเกตเบิ่งนะครับ เพิ่นจะออกพุ่มออกพวงออกหมากเลยครับพี่น้อง สังเกตได้นะครับ พี่น้องครับ ผมจะแนบฟางเห็นบ่ครับพี่น้อง แนบฟางให้เพิ่นขึ้นไปข้างบนเห็นบ่ครับ เพิ่นจะแนบในลักษณะนี้เนาะครับพี่น้อง เวลาผมทำก้อนเห็ดเรียบร้อยแล้ว ผมก็สิลงมาเนาะครับพี่น้อง ลงมาเอาเพิ่นขึ้นไปข้างบนได้ครับพี่น้อง เห็นบ่ครับ ผมจะเอาเพิ่นเอาขึ้นแนบพุ่นฟางขึ้นไปข้างบนเนาะครับพี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้เพิ่นเป็นหมาก เห็นบ่ครับ สังเกตเบิ่งเนาะครับเนาะ เริ่มเป็นหมากเป็นผลแล้วครับพี่น้องเอ้ย ให้พี่น้องสังเกตเบิ่ง เห็นบ่ครับ ต้นเขาเพิ่นจะอวบเนาะครับพี่น้องเนาะ แต่ว่าผมก็ยังบ่ได้ตกแต่งกิ่งดีเนาะครับเนาะ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งอันที่ผมตกแต่งกิ่งเนาะครับพี่น้อง ครับ อันนี้แหละครับพี่ ผมตกแต่งกิ่งข้างล่างเนาะครับ พี่น้องจะสังเกตเบิ่งว่าเพิ่นจะสะอาดเนาะครับเนาะ แต่ว่าผมก็ยังสิตกแต่งกิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะครับพี่น้อง ข้างนี้คือกันครับ เห็นบ่ครับ ผมตกแต่งกิ่งขึ้นไปแล้วผมสิแนบฟางขึ้นไปในลักษณะนี้ ให้เพิ่นขึ้นไปสูงๆเนาะครับพี่น้อง สำหรับต้นใดที่ผมบ่ทันเอาขึ้นไป จักหน่อยผมก็เอาขึ้นไปคือกันเนาะครับพี่น้อง คันบ่เอาขึ้นไปก็ตัดถิ่มก็ได้เนาะครับ ในบริเวณนี้ เพราะว่ามันออกเยอะ เพิ่นออกเยอะแหละ เพิ่นจะ เขาเรียกว่าใบเยอะแหละ เพิ่นมีผลกระทบกับหมากเพิ่นนะครับ กับผลเพิ่นเนาะครับพี่น้อง เห็นบ่ครับ ข้างนี้ ผมแนบฟางขึ้นไปเบิดแล้วครับพี่น้อง สังเกตเบิ่งเนาะครับเนาะ จะเป็นระเบียบครับ ข้างนี้คือกันนะครับพี่น้อง เห็นบ่ครับนี่ สวยงามนะครับพี่น้องเอ้ย เพราะว่าช่วงนี้เพิ่นกำลังจะเป็นหมากเป็นผล สังเกตเบิ่งเนาะครับเนาะ เป็นหมากเนาะครับพี่น้อง จักหน่อยผมสิพาไปเบิ่งอีกสวนหนึ่งเนาะครับเนาะ สวนของผมเนาะครับพี่น้อง ผมมีสองสวนนะครับพี่น้องเอ้ย ไปพี่น้อง ก่อนจะไปถึงสวนมะเขือเทศผม ผมจะให้พี่น้องเบิ่งผักขึ้นฉ่ายเนาะครับเนาะ พี่น้องเห็นบ่ครับ ผักขึ้นฉ่ายเดี๋ยวเพิ่นก็สิชอบในฤดูหนาวนะครับ เพิ่นจะออกดีนะครับ พี่น้องสังเกตเบิ่งเนาะครับ พี่น้องเห็นบ่นี่ งามเลยครับ ในลักษณะนี้แหละครับ ผมจักหน่อยผมก็สิเดินพาพี่น้องไปเบิ่งในสวนมะเขือเทศผมอีกเนาะครับพี่น้อง สวยงามขนาดครับพี่น้อง อันนี้คือผักขึ้นฉ่ายเนาะครับเนาะ พี่น้องครับ ก่อนจะถึงสวนมะเขือเทศ ผมก็ให้เบิ่งอีกสวนหนึ่งเนาะครับพี่น้อง อันนี้คือโหระพาเด้อครับพี่น้องเอ้ย เห็นบ่ครับพี่น้อง โหระพาเพิ่นตัดแล้วครับนี่ เพิ่นเริ่มจะใส่ปุ๋ยใหม่เนาะครับพี่น้องเนาะ เพิ่นตัดเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง สังเกตเบิ่งเนาะครับเนาะ ข้างๆนี่เพิ่นตัดแล้วมันจะต่ำลงเนาะครับพี่น้องเนาะ เดี๋ยวผมไปเบิ่ง พาไปเบิ่งมะเขือเทศอีกครับ ถึงแล้วครับมะเขือเทศของผมนะครับเนาะ อันนี้คือพันธุ์อีกพันธุ์หนึ่งนะครับเนาะ พันธุ์นี้คือพันธุ์ที่ผมไปอบรมเนาะครับเนาะ เพิ่นเอามาให้ปลูกเพื่อขยายพันธุ์ต่อไป คือพันธุ์พระราชทานนะครับพี่น้อง สังเกตเบิ่งบ่ครับพี่น้อง ว่าแตกกกแตกกอเท่าใดครับพี่น้อง ฟางผมก็ขึ้นไปบ่ทันบ่ได้นะครับพี่น้อง โอ้ย จะแม่นคักเนาะครับพี่น้อง สังเกตเบิ่งครับพุ้นนะ หมากผลมันสิเป็นในลักษณะนี้เด้อครับพี่น้อง งามอยู่เนาะครับพี่น้องเนาะ สังเกตเบิ่งเนี่ย อันนี้คือของผมเนาะครับเนาะ หลายพุ้นเอา โอ้ ดก ดก ดกครับพี่น้อง ดกขนาดเลยครับ พุ้นนะ เห็นบ่ครับพี่น้อง ดกมากจริงๆ ครับพี่น้องเอ้ย ผมก็จักสิว่าปีนี้จักสิราคาดีหรือเปล่าก็บ่ทราบเนาะครับพี่น้องเนาะ เพราะว่าฟางผมเอาขึ้นไปบ่ได้ครับพี่น้องเอ้ย เบิ่งดูนี่ สังเกตเบิ่งเนาะครับเนาะ ช่วงนี้พอเอาขึ้นไปก็ย้านเพิ่นหักนะครับ กรอบหักนะครับพี่น้อง สังเกตเบิ่งเนาะครับเนาะ จั่งแม่นดกคักดกแน่เด้อครับพี่น้อง โอ้ย พุ้นน่ะ สาดไปซี้ยาวๆ พี่น้อง เบิ่งดูนี่ ฟางผมขึ้นไปบ่ทันนะครับพี่น้องเอ้ย ย่างไปก็บ่ถึงบ่ฮอดเด้อครับพี่น้องเอ้ย โอ้ สาดไปซี้ยาวๆ ครับ ให้พี่น้องป้องปายเบิ่งไปนำกันเนาะครับเนาะ คอยยองไปเด้อครับ ภาษาอีสานก็คอยยองไปก็คือย่างไปนะครับพี่น้อง สังเกตเบิ่ง ปาดทิโทครับพี่น้อง บาดนี้แน่นพอปานหยังบาดนี้ สังเกตเบิ่งบ่ครับ งามเป็นตาหน่ายครับบาดนี้ โอ้ย บ่ได้มาเบิ่งสองมื้อครับพี่น้องเอ้ย สองมื้อบ่ได้ลงมาเบิ่งครับพี่น้องเอ้ย ฟางผมก็ต่ำเกินไปแล้วครับพี่น้องเอ้ย เบิ่งดูครับพี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งนี่ครับ อุ้ย พิลึกอีหลีแล้วครับบาดนี้ โพดแล้วครับพี่น้องเอ้ย ถ้าเป็นราคาเนี่ย โอ้ย ผมก็สิดีใจเนาะครับเนาะ ยากแต่สิเป็นราคาหรือบ่เป็นเท่านั้นแหละครับพี่น้องเอ้ย ก็ขอบคุณหลายๆ เด้อครับพี่น้อง วิดีโอนี้ก็ส่ำนี้นะครับเนาะ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ